สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้าง class parent และ class child ในการอ่านบาร์ใน mql5 นะครับ เปิดโปรแกรม mql5 ขึ้นมา ไปที่ IDE แล้วก็สร้างใหม่ เปิดสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า ID ชื่อ test ชื่อเก็บไว้ใน sub directory ชื่อ test ชื่อ class กัน class mql กด next แล้วก็ next next ไปเรื่อยจนจบ นี้เราก็ได้ไฟล์ mql เปล่าขึ้นมาแล้ว เรามาสร้างคลาสเริ่มต้นเลย คลาสตรงที่บนสุดด้วยกัน ตำแหน่งที่อยู่ของมัน parent เรา pass parameter เข้ามาใน parent คือ time frame enum time frame ชื่อ p period เป็น pass parameter private เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาแก้ เข้ามาดู เป็นตั้งตัวแปรเก็บไว้ C period อันนี้ปิดไว้ก่อนไม่ได้ใช้ ตอนนี้ไม่ใช้ ปิดไว้ก่อน เอาตัวแปร C period มาเก็บ period สร้างคลาสอีกอันหนึ่งสร้างฟังก์ชันอีกอันหนึ่ง อ่านข้อมูลจากบาร์ชื่อว่า read bar คำสั่งอ๋อมันต้องมีที่เก็บด้วยของมัน M M MQL rate เป็น format ของ bar ใน MQL ขนาดสัก3แต่เราอ่านแค่1เราใช้ตอนนี้เรา demo เราใช้แค่1คำสั่งที่อ่านก็คือคำสั่ง copy rate อันแรก พารามิเตอร์แรกคือ ตัวชื่อกราฟ symbol แล้วก็ time frame คือ period ที่เรา สั่งมา 4 period แล้วก็ start position ตำแหน่งที่ 0 อันแรกสุด อันหลังสุด อันมาแค่อันเดียว เก็บไว้ที่ MQL แล้วมาอีกอันหนึ่งสั่ง show โชว์ใน message ของ MQL นะครับสั่ง print Open price เอาข้อมูลที่เราอ่านขึ้นมาแสดง ตำแหน่งที่0 Open แสดง แล้วก็มาเปิดเรียกใช้ เราจะสร้างแค่ เอามาสร้างแค่2ตัว ระดับ สัปดาห์กับวัน สัปดาห์กับวัน สัปดาห์ W1 period PW1 แล้วอันที่2คือ day 1 period คือ period day 1ปิด ลองโชว์ w1 จุด โชว์ จากเมื่อตอนแรกเรา มีแสดงเฉพาะ ราคาที่เปิดเราจะให้เพิ่มหัวเข้าไปด้วยว่า ให้มีหัวแสดงว่าเป็น H1 หรือ D1 อะไร เรามาสร้าง class อีกอันหนึ่ง class ชาย ชายหนึ่ง ขยับ เก็บไว้ private string name title แล้วกัน เปลี่ยนใหม่ ชายนี่สืบทอดมาจาก parent ใช้รับเข้ามาเป็น มี title string p title กับ enum time frame period เอา title มาเก็บ p title เดี๋ยวนี้ต้องส่ง ไปให้ตัวพ่อมันด้วย ตัว parent ส่ง ส่งอะไรไป ส่ง period ไป แล้วมาเพิ่มโชว์ show นี้ก็ ให้โชว์ title ก่อน print แล้วก็ ให้คำสั่งโชว์ของ parent ต่อ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อย อันสั่งเดิม ใช้หนึ่งเอาใช้หนึ่งไปเปลี่ยน parent หนึ่ง ใช้ตัวใหม่ ดูผลลัพธ์มัน compile ผิด parameter ผิด นี่ต้องมี title ด้วย อันนี้ parameter พอเราแก้มัน parameter ต้องเพิ่มให้มันด้วย โอเคลองพายผ่าน ลองรันดู นี่มันก็มีของ day ของ week เนี่ยมันจะแสดงให้เราดูได้เลย เราแก้แค่อันเดียว โอเคครับ กดติดตามกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ